อันดับแรกขอแนะนำท่านรองสุวัชชัยนะครับตบมือท่านด้วยครับรองสุวัชชัย ท่านหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันแนะนำท่านสนสุขสงวนนะครับ และท่านประสิทธิ์ท่านสนประสิทธิ์อยู่ทางไหนครับท่านสนประสิทธิ์นะครับเจ้าของโครงการเพราะฉะนั้นมีอะไร ก็ซักถามได้เลยเดี๋ยวทุกท่านให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยเผื่อมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็โทรบอกกันนะครับหรือวันสุดท้ายวันที่สิบแล้วยังกลับบ้านไม่ทันผมมีบ้านรับรองอยู่สองหลังที่จะให้ท่านพักโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ก็ให้แจ้งกันแล้วกันนะครับเรามีบ้านพักก็ทำไว้เพื่อที่จะรับรองอาคันตุกะก็คือชาวสพฐเรานี่แหละนะครับชาวสพฐมาแล้วไม่มีเบอร์ค่า โรงแรมก็มาพักของเราได้นะครับเราก็ไม่เก็บแล้วครับไม่เก็บทั้ง ก็กล่าวในฐานะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนทีนี้มากล่าวในฐานะที่ท่านเลขาธิการมอบหมายให้มาเป็นประธานเปิดเนี่ยก็ต้องขอกราบเรียนว่าเป็นความภูมิใจของชาวขอนแก่นทั้งห้าเขตที่ได้เป็นเจ้าภาพ แล้วก็โดยเฉพาะชาวเขตหนึ่งก็ตื่นเต้นกันมานานเตรียมกันมานานท่านรองสุวัชชัยท่านประสิทธิ์และทีมงานศึกษานิเทศแต่วันนี้เนี่ยจะเห็นว่าทางชาวเขตเราอาจจะมาน้อยหน่อยเพราะว่าที่เขตมีงานอยู่สองงานก็คือเรารับบริจาคโลหิตเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่ที่สำนักงานเขตเลยนะครับและอีกงานนึงก็คือวันนี้พวกเราทราบอยู่แล้วเป็นการเลือกตั้ง ผู้แทน คุรุสภาในระดับเขตพื้นที่ผมเองปล่อยให้อิสระเลยก็ไม่ต้องล็อบบี้ก็ให้แข่งกันโดยประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็จะไปส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ที่นั่น ขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมดีใจมากที่ได้มาพบท่านศาสตราจารย์ดรชัยยงพรหมวงศ์เนี่ย ถือว่าเป็นปรมาจารย์ด้านเทคโนโลยีเลย ผมไม่ได้ลูกศิษย์ท่าน ผมโชคไม่ดีนิดหนึ่งตอนไปเรียนจุฬาท่านท่านออกจากจุฬามาแล้วมาอยู่มสธแต่ก็ได้อ่านหนังสือของท่านตลอดตอนนี้ท่านอายุเจ็ดสิบสองปีดูแล้วเหมือนยี่สิบเจ็ดปีครับ เป็นนักเทคโนโลยีที่เก่งมากอันนี้ไม่ได้ยอท่านนะชมซึ่งซึ่งหน้านี่แหละเพราะว่าอ่านตำราท่านฟังคำบรรยาย ท่านหน้าตาดีมากเลยตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดปีดียังไงเจ็ดสิบสองปีก็หน้าเหมือนเดิม ผมก็โชคไม่ดีอีกตอนเมื่อประมาณสี่ปีห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นเป็นผอเขตสี่ท่านเปิดสาขาเทคโนโลยีที่ที่มมส ท่านเป็นประธานหลักสูตรปริญญาเอกผมก็ไปสมัครกับเขาสอบภาษาอังกฤษสอบวิชาเอก แล้วก็สอบสัมภาษณ์ท่านไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองผมก็สอบได้แต่พอถึงเวลาไปดูตัวกันแล้วปรากฏมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย ผมผมเนี่ยอายุมากที่สุดเลยเมื่อห้าปีที่แล้วผมบอกอย่างนี้น่าคนไม่จบแน่เว้ย แล้วอย่างหนึ่งเนี่ย เทคโนโลยีเนี่ยเราไม่ค่อยเก่งเลย เราเราเป็นประเภท baby boomer เนี่ยก็ ก็ไม่ไปรายงานตัวเฉยๆนะครับ ป่านนี้ยังไม่ได้เรียนปริญญาเอกกับเขาเลยนะครับ ถ้าไปเรียนกับอาจารย์ป่านนี้ก็เป็นด็อกเตอร์ไปแล้วนะครับ เสียดายจัง แต่ว่าท่านก็แนะนำให้ไปเรียนอยู่นะครับ ก็ยังไม่ยังไม่สิ้นความพยายามที่จะไปเรียน ก็ขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับ เราโชคดี ขณะนี้ภาคเหนือที่พิษณุโลกก็อบรมกับเรา แต่ แต่ดรชัยยงอยู่กับเรานี่สุดยอดเลยนะครับ ต้องขอชื่นชมพวกเราอีกครั้งหนึ่งที่ได้ปรมาจารย์ ผมไม่บรรยายพิเศษแล้วครับ เพราะว่าจะเสียเวลาที่ ผู้มีความรู้อย่างอาจารย์และทีมงานจะมามามาพบกับพวกเรา ผมจะขอพูดสั้นๆอย่างนี้นะครับว่า ว่าหนักทั้งต้องรับ เพื่อศึกษาความรู้ในการใช้ Tablet หนักทั้งที่จะต้องเอาความรู้ประสบการณ์เหล่านี้ไปจัดฝึกอบรมให้กับครูอีกครั้งหนึ่ง และหนักทั้งที่ท่านจะต้องไปติดตามเป็นแกนนำ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ท่านกลับไปเนี่ยท่านจะต้องไปขยายผลเพื่อนศึกษานิเทศในหน่วยศึกษานิเทศทั้งหมดเลย แล้วก็ไปถึงครู เพราะฉะนั้นผมขอกราบเรียนว่าอย่างที่ผมพูดใน วี ที อาร์ เมื่อกี้ว่า คอมพิวเตอร์เนี่ยหรือ ไอ ซี ที เนี่ยมันมีประโยชน์สามอย่าง ผมไม่แน่ใจผมอ่านจากหนังสือของอาจารย์ดรชัยยงหรือเปล่าถ้าผิดต้นฉบับช่วยกรุณาแก้ไขด้วยนะครับ ท่านบอกว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้ประโยชน์สามอย่างหนึ่งก็คือประโยชน์ในเชิงบริหาร ประโยชน์ในเชิงบริหารเนี่ยใช้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ administration เนี่ยนะฮะ แต่ใช้ในเรื่องการเรียนการสอน instruction เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังเหลืออีกเท่าไหร่ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น entertainment เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์เนี่ยเจตนาเราอยากจะให้เอามาใช้ในการเรียนการสอนนั่นซะส่วนใหญ่ แต่เวลาเราเอาคอมพิวเตอร์ไปไว้ในโรงเรียนเนี่ยเรากลับหัวกลับหางเลย เราเอาไปใช้ entertainment สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาสอนสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาไปบริหารจัดการเช่น Excel เช่นในเรื่องของการบริหารเนี่ยเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ในเรื่อง Tablet เนี่ยผมขอกราบเรียนว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่อย่างไรก็ตามหน้าที่ของท่านเนี่ยขอให้ท่านได้ ได้มีหน้าที่ช่วยท่านผอ.เขตทั้งสาม ทั้งสามแวร์ แวร์แรกก็คือฮาร์ดแวร์ ท่านจงศึกษาให้ชัดว่าการบริหารจัดการฮาร์ดแวร์เมื่อเมื่อคุณครูคือผู้บริหารรับฮาร์ดแวร์ไปแล้วเขาจะต้องไปทำอะไรบ้าง Serial Number บ้าง เลขหมายต่างๆ เอาไปลงทะเบียนแล้วแถมเอาไปลงพัสดุด้วยนะ เอาไปลงทะเบียนครุภัณฑ์ทั้งๆที่ราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทเนี่ย แต่เราต้องลงทะเบียนครุภัณฑ์ เพราะนั้นท่านจะต้องบริหารซอฟต์แวร์รู้เรื่องซอฟต์รู้เรื่องฮาร์ดแวร์ให้หมดเลย ว่าบริหารจัดการยังไง ถ้าท่านไปถามผอเขตอย่างผมผมก็ไม่รู้เท่ากับท่านหรอกท่านจะต้องเป็นตัวแทนของผอเขตที่จะไปบอกโรงเรียนในสังกัด อันแรกท่านต้องรอบรู้เรื่องฮาร์ดแวร์และการบริหารฮาร์ดแวร์ อันที่สองท่านต้องรู้เรื่องซอฟต์แวร์และการบริหารจัดการการใช้ซอฟต์แวร์ก็คือบทเรียนทั้งสี่หมวดเนี่ยให้ชัดเจนให้เป็นนักบูรณาการเทคโนโลยีอย่างแท้จริง ผมชอบใจที่ใช้คำว่าบูรณาการเพราะว่าไม่มีอะไรที่ใช้โดดเดี่ยวใช้แบบแนวดิ่ง ทุกวันนี้เราส่วนใหญ่เราบริหารแนวดิ่งก็คือแนวแนวเขาเรียกว่าเป็น vertical แต่เราไม่บริหารแบบแนวระนาบ horizontal หรือ holistic ที่เราบอกว่า holistic holistic เนี่ยเราไม่ค่อยได้บริหารเชิงแนวระนาบ เพราะฉะนั้นเรามาบริการตรงนี้ก็คือบูรณาการในในเชิงใช้ ไอ ซี ที ในการบูรณาการ บริการเชิงสาระ บริการเชิงกิจกรรม บริการบูรณาการต่างๆ เพราะฉะนั้นซอฟต์แวร์ท่านต้องรู้มากกว่าทุกคน ว่าบทเรียน e- e-learning เป็นไง e-book เป็นไง multimedia เป็นไง แอปพลิเคชันเป็นยังไง ใช้ยังไง เอาไปบูรณาการกันยังไง อันนี้คือ ซอฟต์แวร์ ตัวที่สามที่ท่านต้องช่วยท่านผอเขตช่วยท่านเลขาธิการช่วยสพทก็คือ ข้องกับเรื่องแท็บเล็ตเนี่ยก็ตั้งแต่พัฒนาตั้งแต่ผอเขตเลยล่ะ ท่านท่านพัฒนาได้ก็คือผอเขตไม่รู้ไม่รู้ทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านต้องช่วยให้ความรู้ท่านผอเขตว่าการที่จะพัฒนาผอเขตเนี่ยให้มีความรู้ก็คือให้เอกสารท่าน อย่างท่านประสิทธิ์เนี่ยพัฒนาผอเขตพัฒนาผมมากเลย ผมไม่รู้เรื่องเลยนะแต่ผมก็ขอความรู้จากท่านท่านประสิทธิ์ ขอข้อมูลขอข้อมูลอ่านข้อมูลนะครับ ตรงนี้เรียกว่าพัฒนาตั้งแต่ผอเขตผอโรงเรียน มาถึงเพื่อนศึกษานิเทศ และก็คุณครู พัฒนาโดยการอบรม แล้วที่ว่าอบรมเนี่ยไม่ใช่อบรมประเภท อบรมพูดให้ฟังแล้วก็จบ มันจะต้องใช้ลักษณะที่ เมื่อเช้านี้ผมอ่านรายงานของท่าน รองดรศิริกุลชอบใจมากเขาเขาทำเรื่องของ ยู ที คิว คือที่เขตเนี่ยพอใครผ่านอบรม ยู ที คิว ออนไลน์เสร็จก็จะรายงานให้ทราบแล้วแนบวุฒิบัตรมาให้ผมดูผมก็ทราบขอชื่นชม เขาเขียนว่าอย่างนี้ท่านดรศิริกุลเขียนว่า ปัจจุบันเนี่ยการเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ได้ทุกคนทุกเวลาทุกสถานที่เขาใช้คำว่า anywhere anywhere anytime with everyone นะครับตรงนี้โอ้มันมันใช้กับเด็กนักเรียนแท็บเล็ตได้เลย แท็บเล็ตไม่จำเป็นต้องใช้บนโต๊ะที่ห้องเรียน everywhere เนี่ยก็คือทุกที่เลยไปบ้านก็ได้ แล้วก็เรียนได้ทุกเวลา เพราะฉะนั้นภารกิจของศึกษานิเทศนะผมคิดว่าหนักมากโดยเฉพาะศึกษานิเทศต้นแบบสามท่านที่มาวันนี้ท่านจะต้องไปพัฒนาตั้งไปดูแลตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ ไปดูแลซอฟต์แวร์สำคัญมากของซอฟต์แวร์ แล้วไปดูแลเรื่องการพัฒนา Peopleware ให้เขาเข้าใจ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นนโยบายและโอกาสที่ดีเนี่ยผมคิดว่าในอาเซียนเนี่ยเราน่าจะเป็นประเทศแรกๆนะที่ได้ใช้แท็บเล็ตเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามแล้ว ใครมาถามเราว่าทำไมต้องใช้อย่าให้ถามอย่างนี้ ต้องถามว่าจะใช้ยังไงกันล่ะ นักการเมืองอะตัวดีเลยประเภทถามว่าทำไมต้องใช้แท็บเล็ต แท็บเล็ตมันจะอันตรายไหม ผมว่าไปถามทำไม มันมันเป็นสื่อที่ได้มาแล้วก็น่าจะถามว่า เราจะช่วยกันยังไงในในการพัฒนา แท็บเล็ตของเรา ผมว่าทาง ทางรัฐบาลเนี่ยทางไม่เข้าใจ แต่ก็มีบางคนแกล้งไม่เข้าใจโจมตีว่าทำไมต้องใช้แท็บเล็ต ผมคิดว่าไม่ต้องถามว่าทำไมต้องใช้แท็บเล็ต ต่อไปต้องถามว่า เราจะใช้แท็บเล็ตกันอย่างไรดี ถึงจะเกิดประโยชน์ทำให้เด็กเราเนี่ยแข่งขันสู่สู่เวทีโลกก็คือเป็นคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เรียกว่า twenty-first century skill ให้ได้ ซึ่ง twenty-first century skill เนี่ยมันมีข้อหนึ่งทักษะข้อหนึ่งตรงเป๊ะเลยก็คือทักษะการใช้ ไอ ซี ที และทักษะการสื่อสาร แต่ว่า Peopleware นี่ครับท่านครับ เราต้องระวังให้ดี ในทางธุรกิจเนี่ยเขาแบ่งประชากรในโลกนี้ในทางค้าขายเขานะในการเจาะตลาดเนี่ยเขาแบ่งคนออกเป็นสาม generation generation ที่หนึ่งเนี่ยก็คือพวกที่อายุ สี่สิบห้า up ขึ้นไปอย่างผมเนี่ย หลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย สี่สิบห้า up ขึ้นไปเขาเรียกว่า baby boomer พวกนี้เนี่ยลักษณะก็คือรักองค์กร ไม่ค่อยนินทานายต่อหน้า แต่จะนินทานายลับหลังบ้างนะครับ เกลียด ไอ ซี ที เรียนรู้ ไอ ซี ที ยากมาก เวลาให้ไปค้น search หาข้อมูลตัวหนึ่งใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที พวกนี้เรียกว่า Baby Boom Baby Boomer พวกนี้เกิดในตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คนเกิดพร้อมๆกันเพราะคนตายไปเยอะ พอสงครามสงบก็ผลิตกันขึ้นมา รุ่นผมเนี่ยก็คือรุ่นของ Baby Boomer ฝรั่งเขาเรียกว่า Live to Work Live to Work พวกนี้ Live to Work Generation ที่สองเนี่ยก็อายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ลงมา ตั้งแต่ สามสิบ อ่า สามสิบ ถึง สาม อ่า สามสิบห้า ถึง สี่สิบห้า พวกเนี้ยเขาเรียกว่า Generation X เรื่องอายุผมอาจจะอาจจะแบ่งช่วงอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ แต่ให้ให้ทราบว่า Generation X เนี่ยพวกนี้เริ่มที่จะไม่ค่อยรักองค์กรแล้วชอบนินทานายบ้างแล้ว และถ้ามีโอกาสหนีองค์กรได้หนีเลย แต่ข้อดีคือเริ่มจะชอบ ไอ ซี ที เรียนรู้ ไอ ซี ที ได้เร็ว พวกนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า work to live ต่อไป generation ที่สามเรียกว่า Generation Y พวกนี้ตั้งแต่อายุ สามสิบ ลงมา ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบ เนี่ย พวกนี้แปลกก็คือจับ ไอ ซี ที ปั๊บเรียนรู้ได้เลย แล้วสามารถทำอะไรพร้อมๆกันได้ เช่นโทรศัพท์ ดูทีวี แล้ว แล้วแชท เล่นแท็บเล็ตไปด้วย และไม่ชอบนอนกลางวัน เออไม่ชอบนอนกลางคืน มักจะชอบนอนกลางวัน นึกถึงลูกเราไหม นี่เลย Generation Y พวกนี้ฝรั่งเรียกว่า Live then work ผมไปแบ่ง Generation อีก Generation หนึ่ง เพราะมันมีแค่อายุ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ใช่ไหม ไอ้พวกที่ต่ำกว่า สิบแปด ลงมาเนี่ย พวกนี้ยังไม่ได้ทำงาน พวกนี้ พวกนี้ผมเรียกว่า พวก eat and play and sleep ก็คือกินเล่นแล้วก็นอน ก็คือพวกเด็กๆ แต่ผมทำนายว่าเด็กๆเนี่ยจะมีการเรียนรู้แท็บเล็ตได้ดี เรียนรู้ ไอ ซี ที ได้ดี ถ้าเราส่งเสริมด้านสติปัญญาแล้วก็เซลล์สมองให้เขา เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะ เพราะเด็กป หนึ่งเนี่ยอยู่ใน Generation Z ที่ผมแบ่งเนี่ยคือมันต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปียังไม่เข้าสู่ระบบงาน เพราะยังเด็กอยู่เนี่ย แต่มีความ เดี๋ยวอาจารย์ดร.ชัยยงท่านคงจะเล่าให้ฟังว่าเด็กเราเด็กกลุ่มนี้ มันเรียนเรียน ไอ ซี ที ได้ขนาดไหน แต่ผมมีความเชื่อว่าเรียนได้ แต่ต้องอยู่ในการแนะนำที่ดีและการเสริมสมองที่ดี ที่เรียกว่า บี พี แอล ตรงนี้นะครับ ให้หาประสบการณ์ให้อย่างพอเหมาะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เขา ผมว่ามันจะไปอย่างเร็วเลย แล้วพอเข้ามาสู่ Generation X Y และก็ Generation Baby Boomer เนี่ยเขาเขาก็จะไม่เป็นอย่างที่เราเป็นกัน ก็คือเขาจะชอบ ไอ ซี ที นะครับ ก็ก็ขอกราบเรียนท่านสั้นๆว่าหน้าที่ของท่านหนักมาก ที่จะต้องรับทั้งความรู้ประสบการณ์ และแนวทางที่จะเอาไปพัฒนาทั้งสาม สามแวร์ ก็คือตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และที่สำคัญหน้าที่หลักของท่านคือไปพัฒนาคนให้ใช้ แท็บเล็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.ชัยยงพรหมวงศ์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางคุณอัศนาและคณะนะครับ ขอบคุณทาง คณะศึกษานิเทศของเขตหนึ่งที่เป็นแม่งาน แล้วก็ขอบคุณสาเขตขอนแก่นทุกเขตที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะครับ ใครจะพาใครไปไหนก็ ดูให้ดีนะครับ กลับมาให้ทันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณและขอเปิดการประชุม การอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการบูรณาการศึกษานิเทศในครั้งนี้ณ บัดนี้ครับ ขอขอบคุณครับ